สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ ขอบคุณไปยังแม่แก้วนะคะ ที่นะคะ order กล้วยมาให้มามีนะคะ สวยมากเลยนะคะ คุณแม่กล้วยนะคะหวีใหญ่ๆมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ป้อนมามีเลยค่ะพ่อดาว ให้มามีได้กินนะคะ ตัวน้อยจะได้กินนะคะเอ้ยอร่อยมากนะคะ ขอบคุณนะคะไปยังคุณแม่พลอยแก้วนะคะ ที่ order กล้วยมาให้มามีนะคะสิบถุงนะคะหวีใหญ่ๆเลยนะคะ คุณแม่ขายหวีใหญ่ๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ กล้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณแม่พลอยแก้วนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะคะรวยๆนะคะเฮงๆนะคะ คุณแม่ขา สาธุบุญกับแม่นะนี่นะคะ ขอบคุณนะคะมามีบอกว่าขอบคุณหรือยังลูกขอบคุณแม่พลอยแก้วหรือยังลูกอุ๊ยกำลังเคี้ยวอยู่ค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะนะคะ นะคะมามีนะคะได้ทานนะคะพายน้อยก็ได้ทานนมนะคะ ต่อนะคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม เย้ สาวน้อยผู้น่ารักโอ้หนุ่มน้อยผู้น่ารักนะคะแม่แม่ <laughs> ชินนะคะกับสาวนะคะอวบนะคะมามีนะคะ อร่อยมากเลย แม่ฟ้าได้กินกล้วยนะคะพายน้อยได้กินนมนะคะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆห้ามกระดุกกระดิก ห้ามกระดุกกระดิกนะแม่ฟ้า ผมจะกินนม รู้หรือเปล่า ใจเย็นๆนะครับ อร่อยไปเลย <laughs> เอาอีกทีอีกทีอีกที อืม อืม เปลี่ยนข้างไหมลูกเปลี่ยนข้างไหมครับ เปลี่ยนข้างไหมครับ จะเปลี่ยนข้างไหมครับ เออเปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ ผมจะไปกินข้างนู้นอีกที <laughs> โอ้ อยากได้โทรศัพท์ <laughs> อยากแย่งโทรศัพท์ดูนะคะ เด็กน้อยวิ่งตามแย่งโทรศัพท์นะคะ <laughs> โอ้โห วิ่งแย่งโทรศัพท์แม่ยายเหรอลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูนะคะ วิ่งแย่งตามโทรศัพท์มาแล้วนะคะ ต้อยต้อยมาแล้วนะคะ โอ้ ผมอยากได้โทรศัพท์หนูเดี๋ยวโตแล้วถึงได้เนาะลูกเนาะ <laughs> อยากได้โทรศัพท์นะคะ คุณแม่ดู นะคะ เด็กน้อยอยากวิ่งแย่งโทรศัพท์มามิ เนาะ วุ่นวายจังเลยหนูเนี่ย เสียงดังมากเลย มามี อย่าดื้อลูก อืม กินน้ำอีกพ่อแม่พ่อดาวเปิดน้ำให้หน่อย เดี๋ยวแม่รักเปิดให้แป๊บหนึ่งรอสักครู่นะคะรอครู่ค่ะ ให้มามีของเราดื่มน้ำนะคะ ดูร้อนไหมดูกลับจับก่อน มามีของเรากินน้ำ <laughs> เด็กเอ๋ยเด็กน้อย นะคะ เออ เออขู่อะไรล่ะลูก
ไปเลยไปเลยน้องจะน้องคิดเลย
โอ้
นี่
ยุ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้ยุ่งพ่อดาวบอกว่าเหนื่อยแล้วไม่อยากเล่นด้วยแล้ว สู้พลังนะคะพายน้อยไม่ได้แล้วนะคะพ่อดาว มานี้เร็วมานี้เร็ว เอออะไรล่ะลูก แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง ดูพายน้อยของเราก็เจ๋งนะคะแย่งแม่นะคะกินหญ้าได้สบายเลยนะคะ <laughs> ค่อยๆนะลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะครับ
อ่ะ
<laughs> โอ้ โอ้ยอย่าผลักลูกนะลูก มามีของเราก็ห่วงอยากกินพายน้อยก็อยากกินนะคะดูนะคะความน่ารักของ พายน้อยของเรานะคะ ป้าป้าแม่ฟ้าบอกว่าป้าป้าของแม่กิน <laughs> ดู <laughs> แม่กับลูกมีการแย่งนะคะ อาหารการกินนะคะแม่ โอ้ สุดยอดนะคะ พายน้อยของเราก็นะคะ จะรังแกนะคะ มามีนะคะ มามีก็ห่วง <laughs> ดูท่ามามีห่วงนะคะ ไม่ให้พายน้อยจับเลย
นี่ใครยังดูนะ
ไปไหนอีกแล้ว พายน้อยของเรา หันหลังให้แล้วนะคะแม่แม่
เออไปกินแม่น้ำตะวันดิ
ดูสำรวจพื้นที่ ผมสำรวจ ผมขอสำรวจพื้นที่แล้วนะคะ เพราะว่าผมอากาศเริ่มร้อน ผมไม่หนาวแล้ว ผมจะสำรวจพื้นที่แล้วครับ เออ <laughs> มีการขู่ออกมาด้วย
เออรอดิจะได้ บางงานบิบิดประมาณ
พอตอนเย็นนะคะ พายน้อยของเราจะกินแล้วนอน กินแล้วนอน แต่กลางวันนะคะ เล่นเดินเล่น
เออไม่ไม่ เออ
<laughs> ความน่ารักนะคะ ความ หืม หมั่นเขี้ยวเนาะนะคะ น่ารักนะคะ
เออ
เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน วันนี้เท่านี้ พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แบบเจ๋งเลยนะคะ พายน้อยบอกว่าไม่อยากอยู่กับแม่ฟ้า เพราะว่าแม่ฟ้าห่วงอาหารกินคนเดียวไม่ให้ผมกินเลย ค่ะ สวัสดีนะคะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ มามีสายฟ้ากับ ลูกชายนะคะ น่ารักนะคะ คุณแม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้ มามีสายฟ้ากับลูกชายด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ